สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านท่าโทก ตำบลทุ่งฝาย อำเภอเมือง จังหวัดลำปางนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาประวัติบ้านหนองหล่มกันค่ะ ซึ่งบ้านหนองหล่มเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ดอนแม่ไม้ค่ะ งั้นไปกันเลยค่ะ โอ้
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่ หมู่บ้านหนองหล่มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะ
ดูว่าหล่มมากเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง หนองหล่มหรือดอนแม่ไม้นะคะ จากจาก ตามประวัติที่เราได้มานะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นที่เป็นเหตุพิบัตินะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมบริเวณนี้เป็นที่ลม หรือ ที่ชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลา จะเห็นได้ว่าบริเวณรอบๆไม่มีต้นไม้ใหญ่ หรือต้นไม้ยืนต้นอาศัยอยู่เลยค่ะณจุดนี้ก็จะเป็นบ้านของเจ้าแม่เกียงคำนะคะ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่สักการะของชาวบ้านในแถบนี้ค่ะ มีการบวงสรวงกันทุกปีค่ะ
จากประวัติที่ได้มานะคะ ประวัติบ้านหนองหล่มถึงบ้านนิคมนะคะ นานมาแล้วเมื่อหลายร้อยปี ไม่มีใครจำพศได้ มีบุมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าบ้านปากคำ มีราษฎรปลูกบ้านอยู่อาศัยประมาณยี่สิบกว่าหลังคาเรือน ชาวบ้านในหมู่บ้านมีอาชีพปลูกข้าวไร่ หาของป่าและล่าสัตว์เป็นอาชีพ อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันอาทิตย์ตรงกับเดือนแปดเหนือแรมแปดค่ำ ชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าและล่าสัตว์และได้พบงูตัวใหญ่หนึ่งอยู่ในถ้ำห่างจากหมู่บ้านน่าจะเป็นถ้ำงูที่มีอยู่ในขณะนี้ ขณะที่พบกับงูงูได้เลื้อยเข้าไปในถ้ำครึ่งตัว คงเหลือเฉพาะท่อนหางของงูออกนอกถ้ำอยู่
ฮัลโหลครับ
ชาวบ้านที่พบงูก็กลับไปยังหมู่บ้านนำเรื่องที่พบงูไปบอกให้แก่หัวหน้าหมู่บ้าน
เออ
หรือเรียก กันในสมัยนั้นว่าพ่อแค่น
แกเลยก็
เมื่อพ่อแค่นรู้เรื่อง
กูหับแค่
ได้ ตี
เออกูมีกูมีนี่ไง
เคาะเพื่อแจ้งให้ลูกบ้านทราบ เมื่อลูกบ้านมาพร้อมกันแล้ว
เออเร็วครับ
จึงได้พากันไปหาเถาวัลย์หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เครือเขา เพื่อนำไปมัดงูตัวนั้น และเมื่อมัดเรียบร้อยแล้วจึงช่วยกันดึงงูออกจากถ้ำปรากฏชาวบ้านไม่สามารถดึงงูใหญ่ตัวนั้นออกจากถ้ำได้จนถึงค่ำก็พากันกลับบ้าน พอวัน
ศูนย์แปดศูนย์
รุ่งขึ้นจึงนำเอาช้างมาหนึ่งเชือกเพื่อมาดึงงูตัวใหญ่ออกจากถ้ำ ปรากฏว่าพลังของช้างสามารถดึงงูตัวนั้นออกจากถ้ำได้สำเร็จ
หนึ่งสองหกห้า
จากนั้นชาวบ้านจึงนำงูยักษ์ตัวนั้นไปมอบให้กับพ่อเมืองชื่อว่าพญาเถื่อนที่บ้านทุ่งเถื่อน ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านท่าส้มป่อย
หกสามเก้า
เมื่อพญาเถื่อนเห็นงูตัวนั้นก็เกิดลางสังหรณ์ว่างูตัวนี้อาจจะเป็นพญานาค
อืม โอ้โห
จึงบอกให้ชาวบ้านที่นำงูมาให้ไปปล่อยนอกหมู่บ้านโดยเร็ว
นี่ไหนนี่
แต่ชาวบ้านพวกนั้นหาได้นำงูตัวนั้นไป
พลิกแล้วนะ เออ ไปห้องน้ำนะ
ปล่อยไม่ แต่พากันนำงูใหญ่ตัวนั้นไปฆ่าแล้วเผาพอกเกล็ดงูออกที่บริเวณทุ่งฮี หรือเรียกกันว่าทุ่งคาว ปัจจุบันบ้านทุ่งคาวเป็นที่ตั้งของบ้านนิคมเขตสี่ สิ่งที่แปลกประหลาดในบริเวณทุ่งฮี หรือทุ่งคาว เมื่อต้นฤดูฝนเมื่อฝนตกลงมาจะมีกลิ่นคาวคุ้งไปทั่วชาวบ้านเชื่อกันว่าน่าจะเป็นกลิ่นคาวเลือดของงูยักษ์ตัวนั้น เมื่อชาวบ้านชำแหละเนื้องูยักษ์ตัวนั้นเรียบร้อยแล้ว ก็จัดการแบ่งเนื้องูออกแจกจ่ายไปทั่วหมู่บ้านปากคำ ยกเว้นบ้านของหญิงแม่ม่ายหลังเดียวที่ชาวบ้านไม่แบ่งให้ เพราะชาวบ้านเกลียดแม่ม่ายเพราะแม่ม่ายเป็นคนขยัน <coughs> กว่าคนอื่นในหมู่บ้าน สำหรับหญิงแม่ม่ายคนนี้ชื่อว่านางเกียงคำ มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่านางต่อมคำไหว สาเหตุที่ชาวบ้านไม่แบ่งเนื้องูให้เพราะว่านางเกียงคำเป็นคนขยันทำมาหากิน มีข้าวของมากกว่าชาวบ้านในช่วงฤดูฝน ชาวบ้านมักจะไปขอยืมข้าวและพืชผักของนางอยู่เสมออยู่เสมอ เมื่อถูกนางปฏิเสธไม่ให้ยืมจึงเป็นที่เกลียดชังของชาวบ้าน เมื่อชาวบ้านได้เนื้องูแล้วนำมาปรุงเป็นอาหารต้มยำแกงกินกันนำเหล้ายามาดื่มฉลองกันเป็นที่สนุกสนานตามประสาชาวบ้าน เมื่อดื่มกินเรียบร้อยแล้วก็นำน้ำแกงเนื้องูที่เหลือไปราดใกล้ๆกับบริเวณบ้านของแม่นางแม่นางแม่ม่ายเกียงคำ เพื่อให้นางได้กินแล้วจะได้มีความอยากกินเนื้องูตัวนั้น ถ้าหากนางออกปากขอเนื้องู ชาวบ้านก็จะไม่ให้เพราะเกลียดนาง เมื่อเฉลิมฉลองกันเรียบร้อยแล้ว ตกดึกของคืนนั้นก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดคือฝนเกิดตกหนักเหมือนกับฟ้ารั่วติดต่อนานถึง สามวันสามคืนติดต่อกัน เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เกิดตรงกับเดือนเก้าเหนือขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันเสาร์แผ่นดินได้ถล่มถล่มกลืนหมู่บ้านปากคำทั้งหมดหายไป ยกเว้นบ้านของนางแม่ม่ายเกียงคำหลังเดียวที่ไม่ได้กินเนื้องู ในวันที่แผ่นดินถล่มนั้นก็เป็นวันที่ชายหนุ่มไม่ทราบชื่อ ซึ่งเป็นลูกของพญากาเมืองลือ ซึ่งเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านวังกวางและเป็นคนรักของลูกสาวนางเกียงคำ คือนางต่อมคำไหว ได้ขี่หลังม้าเพื่อมาเที่ยวหาคนรักที่หมู่บ้านปากคำ พอชายหนุ่มและคนรักเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็พากันหลบหนีออกไปจากหมู่บ้าน โดยให้นางเกียงคำเฝ้าบ้านแต่เพียงคนเดียว ทั้งสองพากันเก็บสิ่งของที่มีค่าขึ้นบนหลังม้าเพื่อพากันไปหลบอยู่บ้านวังกวาง ทั้งสองได้ขี่หลังม้าไปท่ามกลางสายฝนที่ตกอย่างหนัก จากการที่ทั้งสองนำเอาสิ่งของบรรทุกมามากเกินไปทำให้ม้าเดินช้าและติดหล่มทั้งสองจึงถอดเอาผ้าโพกหัวสีแดงของทั้งสองทิ้งไว้บริเวณป่าแพะทางเหนือของหมู่บ้านซึ่งปัจจุบันเรียกว่าแพะหนองแดง ทั้งสองก็ออกเดินทางต่อไปอีก ม้าตัวนั้นก็แสดงอาการเหนื่อยอ่อนอีกไม่สามารถเดินข้ามขอนไม้ไปได้ นางต่อมคำจึงได้ถอดตุ้มหูของนาง <coughs> ออก ซึ่งเมื่อก่อนตุ้มหูเรียกว่ามะกัด ทั้งทิ้งบริเวณหนองข้างทาง ปัจจุบันบริเวณนี้เรียกกันว่าหนองขอน พอเดินทางไปอีกระยะหนึ่งนางก็เอาหางฝ้ายที่นางเตรียมมาทอเป็นผ้าทอเพื่อใช้ตัดเป็นเสื้อผ้าสวมใส่ทิ้งไปอีก ปัจจุบันนี้เรียกเรียกตรงนั้นว่าหนองฝ้าย การเดินทางก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าเพราะม้าอ่อนล้ามาก สงสารม้ามาก จึงตัดสินใจถอดทองคำที่มีอยู่ทั้งหมดทิ้งไว้บริเวณข้างห้วยเพื่อให้ม้าข้ามห้วยได้อย่างสะดวกอย่างสะดวก ซึ่งปัจจุบันนี้เรียกห้วยนั้นว่าห้วยปันคำ ในที่สุดทั้งสองก็เดินทางถึงหมู่บ้านวังกวาง ซึ่งเป็นบ้านเกิดของชายหนุ่ม และทั้งคู่ก็ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยามีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ปล่อยให้นางเกียงคำอยู่บ้านปากคำเพียงคนเดียว ค่ะ
ก็กำลังจะออกเดินทางไปถ้ำงูกันต่อเลยนะครับ
ไป
ไปกันเลยค่ะ
อันนี้ก็บันทึกอะไรแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ
ลบแค่ลบ
ไปเลย
ครับนี่ก็คือทางไปถ้ำงูนะครับ จะ เป็นเหมือนทาง แคบๆนะครับ ที่ชาวบ้านใช้หาของป่านะครับเป็น ทางที่ ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ มอไซค์ ส่วนใหญ่ที่ ชาวบ้านใช้ ขึ้นมาหาของป่าก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์ที่ แต่งเป็นรถยกสูงกันนะครับส่วนใหญ่ ครับ เราก็ใกล้จะถึงแล้วครับอีกประมาณห้าสิบเมตรจากตรงนี้ไป ครับต้นไม้ต้นใหญ่ข้างหน้านั่นแหละครับคือถ้ำงู
ยาแท้
ตรงนี้นะครับจะเป็นรู ที่ลงไปถึงถ้ำงูได้นะครับเมื่อก่อนเคยมีบันไดพาดลงไปได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้บันไดมันคงพังไปแล้วล่ะครับ จี้จี้ยืนจี้ยืนจี้พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์แล้วนก ครับตอนนี้เราก็มาถึง ถ้ำพื้นที่อนุรักษ์ เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่าเป็นแหล่งน้ำของสัตว์ป่าสร้างความชุ่มชื่นให้บริเวณพื้นที่ ตอนนี้ผมยืนอยู่ บนปากถ้ำงูนะครับ นี่ครับต้นไม้ต้นใหญ่ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่ถ้ำงูแล้วนะคะ เป็นค่ะ ตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ชาวบ้านได้พบงูที่กำลังจะเลื้อยเข้าไป ในถ้ำนะคะ
ครับตอนนี้เราก็ กำลังเดินทางไปหนองหอนนะครับตอนนี้ เส้นทางก็ อีกนิดหน่อยก็จะกลายเป็นทางลูกรัง แล้วก็เป็นทางดินขาวนะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทางเข้าของหนองขอนแล้วนะคะ จากประวัติที่ได้มานะคะ หนองขอนหรือขอนเป็นจุดที่นางต่อมคำไหว ได้ถอดต่างหูทิ้งไว้ เพราะม้าไม่สามารถ ข้ามขอนไม้นั้นไปได้ นางต่อมคำไหว จึงถอดต่างหูทิ้งไว้เพื่อให้ม้าเดินทางข้ามขอนไม้นั้นไปได้ต่อไปนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเดินทางไปที่หนองฝ้ายค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงหนองฝ้ายแล้วนะคะ
จากประวัติที่เล่ามานะคะ นางตอมคำไหว ได้ทิ้งฝ้ายไว้บริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ม้าเดินทางได้อย่างสะดวกค่ะ ปัจจุบันนี้ ตรงนี้เรียกว่าหนองหนองฝ้ายค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ บ้าน แพะหนองแดงหรือในปัจจุบันเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบ้านวังเงินนะคะ ที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่ที่นางต่อมคำไหวได้นำผ้าโพกหัวสีแดงของนางทิ้งไว้นะคะ